ของหนูเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับคมชัดลึกอวอร์ดก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ อันดับแรกก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะคะ ที่มองเห็นแล้วก็ให้โอกาสกับน้องยูกิด้วยค่ะ
ตอนนี้ผลงานเรากำลังมีทำอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีผลงานละครอยู่ค่ะ ก็มีของเอ่อของช่อง Workpoint ค่ะ แต่ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้ค่ะ ก็ให้แฟนๆเราติดตามด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นนางเอกละครครั้งแรกของยูกิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นนางเอกละครครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียน acting การแสดงอยู่ค่ะ
เห็นว่านอกจากเวิร์กพอยต์ก็ยังมีแบบอีกหลายช่องที่แบบติดต่อมาเป็นนางเอก
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อประจักษ์ชัยก็กำลังเคลียร์คิวให้อยู่ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็มีอืมศึกษาเอ่อรุ่นพี่ในวงการที่เขาเคยเคยทำด้านนี้มาก่อนค่ะหนูก็จะจะดูหนังแบบหนังที่สื่ออารมณ์สื่อแววตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดูไปเรื่อยๆให้ให้ตัวเองแบบเคยชินแล้วก็รู้ว่าเอออารมณ์นี้เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เราเหมือนกลายเป็นนางเอกหมอลำที่ขึ้นแท่นความฮอตอีกคน
เนื้อหอมที่หลายๆคนอยากร่วมงานด้วย
ขอบคุณนะคะก็ดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ก็ขอบคุณคนที่ให้โอกาสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอได้มาเล่นละครแล้วอะไรเงี้ยค่ะงานเพลงจะทำควบคู่ไปด้วยกันไหม
ก็ยังควบคู่ไปด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ ก็สมมุติว่าถ้าถ้ามีคอนเสิร์ตในคืนนั้น แล้วก็ต้องไปถ่ายละครก็คือต้องไปทั้งสองงานเลยค่ะ ก็เหนื่อยก็ไม่ว่าค่ะ เราเราทำไปก่อนค่ะ โอกาสมาแล้ว
ช่วงนี้มันมีข่าวที่เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยมาก
หลับใน
ในอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืมคนขับรถของหนูก็คือคุณพ่อหนูเองค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็จะให้คุณพ่อนอนบนรถรอเวลาที่หนูเล่นคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
ปกติก็คือคุณพ่อไปรับไปส่งไปงาน
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆทีมงานไปด้วยทุกงานค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงตอนนี้ในเรื่องของผลงานเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผลงานเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปกับพี่ลำไยค่ะ featuring กันค่ะ กับไหทองคำอยู่ด้นชัวร์ยะตัวถอฝากด้วยนะคะ
กระแส feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็กระแสดีเลยค่ะใน TikTok ก็มีคนเอาไปเต้น cover บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะดีใจ
สำหรับยูกิเองรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนตอนนี้ทุกคนเขาบอกว่าเหมือนเรากำลังพยายามจะขึ้นแท่นเป็นลำไยสองสำหรับได้ค่ายไห
อ๋อ
ทองคำ
ก็คือเห็นบ่อยเหมือนกันนะคะคอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้เปรียบเทียบกับพี่ลำไยค่ะเพราะเพราะพี่ลำไยก็ถือว่าเป็นเป็นชั้นครูของหนูไปแล้วค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการ แล้วก็เป็นคุณครูเป็นอาจารย์ด้วยค่ะหนูก็ก็ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างด้วยเลยค่ะ
ยูกิเองรู้สึกตัวไหมว่าแบบว่าเราเปลี่ยนลุคขึ้นไปแบบเปลี่ยนเออเปลี่ยนไปแซ่บขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะรู้รู้ตัวค่ะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเอกลักษณ์ของไหทองคำด้วยค่ะ ที่มันจะต้องแบบ entertain คนดูให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามี limit ไหมคะในการโชว์แต่ละอย่าง
มีมี limit ค่ะก็ในในบางท่าที่รุ่นพี่เขาเต้นได้หนูก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้ามันเกินค่ะ
พอเป็นลุคสวยเซ็กซี่เป็นสาวขึ้นคุณพ่อห่วงไหมคะ
ไม่ค่ะ คุณพ่อก็บอกว่า อืม มันเป็นการแสดง เรา เราทำได้หมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราแอบกดดันไหมเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้ก็คนจะชอบเราจับไปเปรียบเทียบกับลำไยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี มีกดดันบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนตัวหนูกับพี่ลำไยก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแฟนคลับที่เขาแบบชอบเถียงกันใน ใน ใน Social มากกว่าอะไร
อันนี้เราได้มีการแบบว่าไปเล่าหรือว่าแบบไปคุยเล่นกับพี่ลำไยไหมว่าเหมือนแบบตอนนี้หนูโดนเปรียบเทียบกับพี่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ค่ะ แต่ว่าพี่เขาก็มีให้กำลังใจอยู่เรื่อย ๆ อยู่ค่ะ
ส่วนมากมันแรงขนาดไหนคะคอมเมนต์ที่แบบเข้ามาเปรียบเทียบ
อืม เขาก็บอกว่า อืม ไม่น่าเป็นนักร้องแล้วอะ เพราะว่าเสียงก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ได้ หน้าตาก็ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
เราเราเสียใจไหมเขาว่าเราขนาดเนี้ยแรงขนาดเนี้ย
เขาคอมเมนต์มา
อ๋อ ก็แรก ๆ ก็ ก็เครียดอยู่นะคะ มัน มันก็หนัก ๆ ๆ ขึ้นเรื่อย ๆ แต่ว่าช่วงหลัง ๆ มันก็ มันก็เริ่มปล่อยวางได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขา เขาคิดที่จะพิมพ์ด่าเราเฉย ๆ แล้วเขาก็แบบหายไปเลย แล้วเขาไม่ได้สนใจเราด้วย อะไรค่ะ
ก็แส
คนที่เขาพิมพ์เขาไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่
แต่เราทำไมต้องมาเครียดด้วย อะไร
ก็แสดงว่าเราติดตาม feedback แฟนคลับอยู่ตลอด
ไม่ตลอด
ใช่ค่ะ หนู หนูติดตาม หนูดูทุกคลิปเลยค่ะว่าเออ
อ่า
คอมเมนต์จะเป็นยังไงบ้าง เรา เราควรจะปรับแก้ตรงไหน คนที่เขาแบบติชมจริง ๆ ว่า เออ อยากให้เพิ่มตรงนี้ หนูก็ ก็จะนำมาปรับปรุง แต่ว่าคนที่เขาแบบอาจจะมีอคติส่วนตัว หนูก็จะไม่ เออ หนูก็จะปล่อยผ่านไปค่ะ
มันมันท้อถึงขั้นแบบเราไม่อยากอยู่ในวงการเลยไหมพอโดนหนักๆโดนด่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันท้อ
เคย เคยคิดค่ะ ก็พอมองเห็นพ่อกับแม่มันก็ อืม มันจะเลิกได้ยังไง ในเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว เราก็ต้องไปต่อค่ะ
คอมเมนต์แรงๆหนูมี cap มีอะไรไว้ไหมไหมลูกยูกิ
ค่ะ
จะฟ้อง
มี cap
แบบ
ไหม
อะไรจะฟ้องหรืออะไรอย่างงี้ไหมเผื่อ
แรงแรง
เคยมีคิดไหม
แบบ อนาคตมัน
มี มีมีค่ะ
เออ
มัน มันจะมี เอ่อ มีช่อง TikTok เขาทำมาปลอม แล้วเขาก็แบบ
อ่า
เอามาตีข่าวว่าเราแบบเคยเสียตัวแล้วกับคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแคปแล้วก็ส่งให้ทนายดูค่ะ เขาก็บอกว่าสามารถฟ้องได้อะไร
เหมือนเป็นช่อง Anti ของเราอย่างนี้เหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะเหมือน
เราเราคิดอยากจะฟ้องไหม อยากฟ้องไหม
ฟ้องไหมลูก
ก็คิดๆ
เพจที่ว่าเรา
ไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ทำอะไรค่ะ
ตอนนี้แคปไว้เยอะยังคะ
เยอะอยู่ค่ะ
อย่างเหตุการณ์นี้มันเกิดมานานหรือยังอะน้องยูกิ
<laughs> มันมีมาเรื่อย ๆค่ะ
เรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไอ้ช่องนั้นก็ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่มีแล้ว
เขาน่าจะปิดไปแล้ว แล้วเขาก็สร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อย ๆ ค่ะ
อย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบอยากดำเนินการอะไรให้เรายังไงไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ให้คำแนะนำยังไง
คุณพ่อก็ ทีแรกคุณพ่อไม่รู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าหนูกับครอบครัวเป็นคนเห็นคลิปนั้น แล้วก็พอคุณพ่อเห็นคุณพ่อก็แบบ "เฮ้ย มาทำงี้กับลูกสาวได้ไง" อะไรอย่างงี้ "ต้องจัดการเลยนะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกป้องเราอะเนาะโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะ